ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าโจรปล้นบ้าน ฝันว่าโจรปล้นบ้านเป็นฝันดีค่ะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว หน้าที่การงานของคุณจะมีความก้าวหน้ามาก สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยท่านจะได้คนรักเป็นคนที่มีวิชาความรู้ค่อนข้างดี ท่านจะได้คนรักเป็นคนที่แบบการเรียนการศึกษาแบบเป็นคนที่มีความรู้อ่ะ อาจจะจบระดับปริญญาโทหรือด็อกเตอร์อ่ะ สาวโสดหนุ่มโสดจะได้คนรักที่เรียนจบค่อนข้างสูง แล้วก็รูปร่างหน้าตาดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงขึ้นมาก การเงินแจ่มใส เลขเด็ด 8 7 0 8 7 0 7 8 8 7 7 8 8 7 ท่านกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นฝันที่ดีค่ะ เป็นฝันที่ดีในเรื่องการเงินแล้วก็ความรัก คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว การงานถือว่าก้าวหน้าค่ะ ฝันว่าโจรขึ้นบ้านเป็นฝันที่ดีค่ะ แปลว่าจะร่ำรวย แล้วก็จะสมหวังในความรัก